ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อย <description>. ู <ilgili> ่กับผมนะครับงานฟรีช anel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินในส่วนของบัตรธุมานี่นะครับเข้าในส่วนของบัญชีธุมานิวเล็ตหรือใครจะนําไปเติมเกมในมือถือก็ได้นะครับสามารถเอาไปเติมได้เหมือนกันใครที่ต้องการรับเป็นเงินสดนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายในช่องทางอื่นเนี่ยก็สามารถเติมเข้าธุมานิวเล็ตได้เลยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเติมในคลิปนี้เลยนะครับว่าต้องทําแบบไหนอย่างไรสำหรับคนที่รู้อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถทําเงินได้ปกติเหมือออนนนเเเดมลยะ่่ครรรัับบสําาาหชชงงทททีใใ้กต t o m o n e y นะครับก็เป็นช่องทางนี้เลยนะครับมีชื่อว่า z t c o m research นะครับสำหรับใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานในการทําบัตรท o ม Money Wall ็นเนี่ยได้เหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยสมัครยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็สามารถดูตามคลิปนี้ก่อนได้นะครับหากสนใจค่อยไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นการใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์นะเขียนชื่อตามนี้ได้เลย z t c o m research นะครับเขียนแบบนี้แล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บของเขาแล้วก็ทําการสมัครได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอในส่วนของหน้าเว็บสามารถกดลิงก์สมัคร ตรงคอมเมนต์ปักหมดจะมีลิงก์ไว้ให้สามารถกดสมัครได้เลยขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครการใช้งานนะครับสามารถดูตามคลิปวิด,ดีโอด้านล่างได้เลยนะตรงคําอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีคลิปวิธีการสมัครวิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินคําอธิบายต่างๆสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมหลักๆของการทําเงินของ Zom Research เนี่ยก็จะเป็นการตอบแบบสํารวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับในการทํารายได้หนึ่งเลยนะครับคือการทําแบบสํารวจตรงนี้นะครับสที่เราจะมีรายได้เนี่ยก็คือการแนะนําหรือว่าเชิ เพื่อนนไม่มีช่องทางอื่นในการเล่นเกมเนาะจะเป็นการตอบแบบสํารวจหรือว่าแบบสอบถามทั้งหมดเลยใครที่ฟังตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบในการทําแบบสํารวจหรือว่าการทาแบบสอบถามเลยเนี่ยก็สามารถไปทําช่องทางอื่นได้มันมีหลายช่องทางในการหารายได้เนาะก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลแล้วกันต่อมานะครับในการเติมในส่วนของทูม m น n ่วอลเล็นะครับข้าในส่วนของบัญชีวอลเล็ตเนี่ยทำอย่างไรนะครับเงินรางวัลที่ผมได้ทําการแลกไปในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยจำนวน450บัตทูนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับตรวจสอบรางวัลเนาะกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเงินรางวัลที่เราได้ทําการแลกไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้นะครับผมได้ทําการแลกไปรายการนะครับนี่เลยนะรายการสุดท้ายด้านล่างสุดนะครับจำนวน3า0นะครับผมแล้วก็150บาทนะสองรายการตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรหัสบัตรนะครับรหัสบัตรเนาะแล้วก็กดคัดลอกไปนะครับได้รับมาวันที่28เดือน6เนาะอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับเพิ่งได้รับมานะครับก็เอารหัสบัตรตรงนี้เนี่ยไปเติมเข้าเลย พอเราเข้ามาในส่วนของบัญชีทูมานีวอรเรดเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะครับทำการกดไปที่ด้านบนซ้ายมือนะครับมันจะมีคําว่าเติมเงินเข้าบัญชีเนาะกดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดดูทั้งหมดได้เลยอย่างนั้นเนี่ยให้เราเลือกเป็นบัตรกดเงินสดทูมานีนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นจอดำเนาะเพราะว่ามันจะไม่ให้เห็นรหัสบัตรนะครับล้วก็วางรหัสบัตรแล้วก็กดถัดไปได้เลยการเติมเงินเข้าทูมานีวอรเรดนะครับจะมีการหักค่าธรรมเนียมต่อรายการเติมข, <ใ Sounds S 1> ของเราเนี่ยไมม่่าาาจะเนหรรักค 25%นะครับของยอดเงินของเราเนาะก็กดยืนยันได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเติมเงินเข้าโทมอนี่เลตนะครับก็ยอดเงินที่คงเหลือจากการหักค่าธรรมเนียมนะ225บาทจุดศูนย์ศูนย์สตางค์ต่หรับค่าธรรมเนียมที่โดนหักไป75บาทนะครับส่หรับรายการ300บาทที่เติมไปเนาะวันที่หนึ่งนะครับเดือนกรกฎาคมนะเดือนเจ็ดนะครับก็ได้รับเรียบร้อยละนะครับในส่วนของการเติมกดเรียบร้อยได้เลยต่อไปนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับถ้าเราแลกมาสองรายการแล้วก็เข้าไปเอารหัสโค้ดเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็เป็นรหัสโค้ดที่2นะในส่วนของรายการ1 5 0บาทก็ทําเหมือนเดิมเลยในการเติมเข้าทูมอนี่วอลเล็ก็กลับมาที่หน้าบัญชีวอลเล็ตเนาะจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่เดิมนะครับเติมเงินนะครับแล้วก็กดบัตรเงินสดทูมอนี่นะครับแล้วก็วางรหัสลงไปนะครับ14หลักที่เราคัดลอกมาแล้วก็กดถัดไปได้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เราทําการกดยืนยันได้เลยนะครับหักค่าธรรมเนียม25%เหมือนเดิมนะยอดที่เราคงเหลือนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองบาท่ดาาาทโดปเนี่ย37นะค์นะ 50นะครับก็กดเรียบร้อยได้เลยอันนี้คือขั้นตอนวิธีการเติมเงินนะครับเรามากดดูที่รายการนะครับว่ายอดเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือยังถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับว่าวันที่1น,นะครับบัตรเงินสดทูมอนี่นะครับนี่คือยอดเงินที่เข้ามาจากการหักค่าธรรมเนียมเนาะสรายการก็ตามนี้เลยนะครับยอดเงินรวมก็บวกตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้าทูมอนี่ a l ลต์แล้วก็การใช้งานเนี่ยก็เบื้องต้นตามที่ได้สอนไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะการใช คำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองถ้าเราไม่เข้าใจนะครับก็สามารถดูคลิปที่1ได้ได้ดลางนะครับจะเป็นคลิปการสมัครการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแบบละเอียดนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใครสนใจฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับอโอเคนะครับสำหรับช่องทางที่ใช้ในการทําบัตรโทมานี่นะครับก็เป็นช่องทางนี้เลยนะครับมีชื่อว่า s e c o m research นะครับสำหรับใครที่เคยสมัครไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าใช้งานในการทําบัตรโทมานี่วอลเล็ตเนี่ยได้เหมือนเดิมเลยนะครับส สมัครยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็สามารถดูตามคลิปนี้ก่อนได้นะครับหากสนใจค่อยไปค้นหาใน Google ได้เลยนะครับรเพราะว่าเป็นการใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์นะเขียนชื่อตามนี้ได้เลย z c o m r e s e a r c h นะครับเขียนแบบนี้แล้วก็เข้าไปที่หน้าเว็บข,ของเขาแล้วก็ทําการสมัครได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาแล้วเนี่ยไม่เจอในส่วนของหน้าเว็บสามารถกดลิงก์สมัครได้ตรงคอมเมนต์ปักหมดจะมีลิงก์ไว้ให้สามารถกดสมัครได้เลยขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมรัครการใช้งานนะครับสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะตรงคําอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอเนี่ยจะมีคลิปวิธการรสมัค การถอนเงินหลักฐานการถอนเงินคําอธิบายต่างๆสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยสำหรับการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมหลักๆของการทําเงินของ Zom Research เนี่ยก็จะเป็นการตอบแบบสํารวจหรือว่าแบบสอบถามนะครับในการทํารายได้1เลยนะครับคือการทําแบบสํารวจตรงนี้นะครับสที่เราจะมีรายได้เนี่ยก็คือการแนะนําหรือว่าเชิญเพื่อนนะครับไม่มีช่องทางอื่นในการเล่นเกมเนาะจะเป็นการตอบแบบสํารวจหรือว่าแบบสอบถามทั้งหมดเลยใครที่ฟังตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ค่อยชอบในการทําแบบสํารวจหรือว่าการทําแบบ สอบถามเลยเนี่ยก็าสามารถไปทําช่องทางอื่นได้มันมีหลายช่องทางในการหารายได้เนาะก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลแล้วกันต่อมานะครับในการเติมในส่วนของทูมอนิวอลเลตนะครับเข้าในส่วนของบัญชีวอล l ล e ตเนี่ยทำอย่างไรนะครับเงินรางวัลที่ผมได้ทําการแลกไปในคลิปก่อน,นหน้านี้เนี่ยจำนวน450บัตรทูนะครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับตรวจสอบรางวัลเนาะกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเงินรางวัลที่เราได้ทําการแลกไปก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้นะครับผมได้ทําการแลกไปรายการนะครับนี่เลยนะรายการสุดท้ายด้านล่างสุดนะครับจำนวน300นะครับผมแล้วก็150บาทนะสรายการตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นรหัสบัตรนะครับรหัสบัตรเนาะแล้วก็กดคัดลอกไปนะครับได้รับมาวันที่28เดือน6เนาะอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะครับเพิ่งได้รับมานะครับก็เอารหัสบัตรตรงนี้เน พอเราเข้ามาในส่วนของบัญชีทูมอนี่วลเล็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรานะครับทำการกดไปที่ด้านบนซ้ายมือนะครับมันจะมีคําว่าเติมเงินเข้าบัญชีเนาะกดเข้าไปได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดดูทั้งหมดได้เลยจากนั้นเนี่ยให้เราเลือกเป็นบัตรกดเงินสดทูมอนีนะครับก็กดเข้าไปตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นจอดำเนาะเพราะว่ามันจะไม่ให้เห็นรหัสบัตรนะครับล้วก็วางรหัสบัตรแล้วก็กดถัดไปได้เลยการเติมเงินเข้าทูมอนี่วลเล็ตนะครับจะมีการหักค่าธรรมเนียมต่อรายการเติมของเราเนี่ 25%นะครับของยอดเงินของเราเนาะก็กดยืนยันได้เลยเสร็จเรียบร้อยนะครับในการเติมเงินเข้าโทมอนี่วอลเลตนะครับก็อยอดเงินที่คงเหลือจากการหักค่าธรรมเนียมนะ225บาทจุดศูนย์ศูนย์สตางค์ต่หรับค่าธรรมเนียมที่โดนหักไป75บาทนะครับส่หรับรายการ300บาทที่เติมไปเนาะวันที่หนึ่งนะครับเดือนกร,รกฎาคมนะเดือนเจ็ดนะครับก็ได้รับเรียบร้อยละนะครับในส่วนของการเติมกดเรียบร้อยได้เลยต่อไปนะครับเราก็เข้าไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับถ้าเราแลกมาสองรายการล้วก็เข้าไปเอารหัสโค้ดเหมือนเดิม อันนี้เนี่ยก็เป็นรหัสโค้ดที่2นะในส่วนของรายการ150บาทก็ทําเหมือนเดิมเลยในการเติมเข้า t ูมอนี่วอลเล็ก็กลับมาที่หน้าบัญชีวอลเล็ตเนาะจากนั้นเนี่ยก็กดไปที่เดิมนะครับเติมเงินนะครับแล้วก็กดบัตรเงินสดทูมอนี่นะครับแล้วก็วางรหัสลงไปนะครับ14หลักที่เราคัดลอกมาแล้วก็กดถัดไปได้เลยจากนั้นนะครับก็ให้เราทําการกดยืนยันได้เลยนะครับหักค่าธรรมเนียม25%เหมือนเดิมนะยอดที่เราคงเหลือนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสนบสองบาท่าาททโดปเนี่ย37นะคด 50นะครับก็กดเรียบร้อยได้เลยอันนี้คือขั้นตอนวิธีการเติมเงินนะครับเรามากดดูที่รายการนะครับว่ายอดเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้าแล้วหรือ,อยังถ้ามันเข้าแล้วเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้นะครับว่าว,วันที่นนน1นะครับบัตรเงินสดทูมานี่นะครับนี่คือยอดเงินที่เข้ามาจากการหักค่าธรรมเนียมเนาะสรายการก็ตามนี้เลยนะครับยอดเงินรวมก็บวกตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้าทูมานี่วล็ตแล้วก็การใช้งานเนี่ยก็เบื้องต้นตามที่ได้สอนไปตั้งแต่ต้ตตนคลิปแล้วเนาะการใช้งานเนเก็็จะป ทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามนั่นเองถ้าเราไม่เข้าใจนะครับก็สามารถดูคลิปที่1ได้ด้ดล่างนะครับจะเป็นคลิปการสมัครการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแบบละเอียดนะสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ใครสนใจฝาก like, กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ